แกสองเดือนมาแล้วหลังจากที่ยานไททันระเบิด แล้วมันเพิ่งมีข่าวหลุดออกมาเว้ยที่ช็อกโลกมาก แล้วแกจะอึ้ง นาทีสุดท้ายก่อนยานจะระเบิดเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ยานกำลังขึ้นสู่ผิวน้ำ เรากำลังคุยกับทีมวิศวกร
อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าไอยานดำน้ำไททันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะพาคนน่ะไปเที่ยว พาลูกทัวร์ลงสู่ใต้ท้องทะเลลึกเข้าชมซากเรือไททานิกซากเรือประวัติศาสตร์ร้อยกว่าปีมาแล้วเธอ แล้วประสบการณ์การเข้าชมเรือไททานิกอะแกมักจะเป็น checklist ของพวกคนรวยที่เขามาคุยกัน หนึ่งในนั้นก็คือผู้กำกับชื่อดังอย่างเจมส์แคเมรอน checklist คืออารมณ์ประมาณว่าสิ่งที่ฉันอยากจะทำก่อนตายอะไรเงี้ยถ้าทำแล้วคือเกิดมาชีวิตนี้คุ้มแล้วประมาณนั้น ซึ่งราคาทัวร์ต่อคนนะจ๊ะอยู่ที่เก้าล้านบาทจ้า อ่ะงงใช่ป่ะว่าทำไมมันถึงไปอยู่ใน checklist ของคนรวยไอ้ก็เราไม่รวยไง มันก็เลยไม่มีอยู่ใน checklist ของเรา
ฮ่าฮ่ามีน้ำตาซ่อนอยู่
เอาแล้วรวยขนาดนั้นจะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไม เขาไม่รู้แก ถ้าเขารู้เขาก็คงไม่ไป ไม่มีใครจะไปทั้งนั้นถ้าทุกคนรู้ และช่วงสองเดือนที่ผ่านมามันก็เริ่มมีข้อมูลหลุดออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น จนเรื่องมันแดงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ย แต่ก็ไม่ทันแล้วแก เช้าวันนั้นลูกทัวร์ไฮโซทั้งห้าคนจ่ายเงินคนละเก้าล้าน ลงยานดำน้ำไททันมุ่งหน้าสู่ใต้ท้องทะเลโดยไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของตัวเองจะเป็นยังไง หนึ่งในห้าคนนั้นก็คือ ซี อี โอ ของบริษัทเจ้าของยานดำน้ำนี่เองแก ซึ่ง ซี อี โอ นี่ตัวจี๊ดเลย แกรู้ป่าวว่านี่ไม่ใช่การลงทะเลครั้งแรกของยานไททันนะเว้ย แต่เป็นถึงครั้งที่ห้าของยานไททัน ยิ่งไปกว่านั้นแก ซี อี โอ รู้ดีอยู่แก่ใจว่าสี่ครั้งก่อนหน้าที่ลงไปชมเรือไททานิกยานไททันมีรอยร้าว รู้ทั้งรู้ว่ามีรอยร้าวอ่ะยังปล่อยให้ออกทัวร์เป็นครั้งที่ห้าแต่ว่าตัวเองก็ไปด้วยเอองงไหมแกคือ ซี อี โอ คนนี้เป็นคนที่มีอุดมการณ์มากว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาจะต้องเป็นผู้บุกเบิกเป็นคน run วงการจะต้องเป็นคนสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรใหม่ๆผมอยากถูกจดจำในฐานะผู้บุกเบิกเท่าที่จำได้นายพลแม็กอาเธอร์บอกว่าคุณจะถูกจดจำจากกฎที่คุณแหกและคุณรู้ไหมว่าผมได้แหกกฎอะไรบางอย่างเพื่อสร้างยานลำนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ดีและสุดยอดวิศวกรรมมันมีกฎที่คนอื่นไม่ทำแต่ผมทำ ความลึกของเรือไททานิกแก มันลึก นี่คือหอไอเฟลนะเว้ยแกและความลึกของไททานิกคือมันลึกแบบ แกดูดิหอไอเฟลแบบกลายเป็นจุดอะ ลึกสี่กิโลเมตรแกเอาดีๆคือฉันเห็นภาพนี้คือฉันหายใจไม่ออกแล้วนะแล้วความลึกมันเป็นปัญหายังไงใช่ไหมมันเป็นปัญหาเลยเว้ยแกมันไม่ใช่ว่ายน้ำดำน้ำนั่งเรือลงไปช่วยง่ายๆนะเว้ยแกจำได้ปะลูกฟุตบอลที่เราเตะๆกันอะอันใหญ่ประมาณเนี้ยถ้าแกเอาลูกฟุตบอลอันเนี้ยไปวางไว้ข้างๆเรือไททานิกณความลึกระดับนั้นอะลูกฟุตบอลกลายเป็นลูกปิงปองแก และแกคิดเอาละกันว่าร่างกายคนเรามันจะไปเหลืออะไรนอกจากกระจุยกระจายเป็นผุยผงเพราะฉะนั้นนะความลึกระดับนั้นเราจะต้องมียานมาห่อหุ้มร่างกายเราเพื่อให้เราปลอดภัยจากความดันอันมหาศาลจากภายนอกโดยปกติแล้วยานดำน้ำก็จะใช้เหล็กเว้ยเพราะว่าเป็นวัสดุที่แข็งแรงแต่ ซี อี โอ ของเราจะมีการบุกเบิกและใช้คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่พวกเราเคยเห็นกันก็คือเคสโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ก็คือขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงจ้ะแต่มันจะแข็งแรงพอที่จะรักษาชีวิตของพวกเราไหมนั้น แล้ว ซี อี โอ เอาอีกแล้วแก จะยิงปืนนัดเดียวได้นก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว นอกจากนางจะได้เป็นผู้บุกเบิกจากการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แล้วนะแก นางยังจะประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้วัสดุชิ้นนี้ การที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์แทนเหล็กอะแก มันจะสามารถลดไอ้น้ำหนักของยานลำนี้ลงไปได้ถึง ยี่สิบ ตัน เยอะมากนะแก เหมือนแบบช้าง ห้า ตัว <laughs> น้ำหนักที่น้อยลงขนาดนี้ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาการขนย้าย ยิ่งไปกว่านั้นแกคาร์บอนไฟเบอร์มันขึ้นรูปง่ายเว้ย มันทำให้ห้องโดยสารใหญ่ขึ้นแก ฉันหาอุปกรณ์ในการอธิบายนานมาก ส่วนคาร์บอนไฟเบอร์คือส่วนตรงกลางตรงนี้ที่คนเข้าไปนั่งกัน ห้า คน ใช้คาร์บอนไฟเบอร์มันจะทำให้มีพื้นที่ห้องโดยสารใหญ่ขึ้นและจุคนได้เพิ่มอีก สอง คนแก ซึ่ง สอง คนนี้ก็คือ เก้า ล้านคูณ สอง ต่อเที่ยวนะเว้ย นอกจากจะประหยัดแล้วยังเพิ่มรายได้ต่อเที่ยวอีก อันมันจะหัวการค้าไปไหม และพีคในพีคอีกแก แกรู้เปล่าว่าตอนที่เขาประกอบยานหัวท้ายเขาทำไง ติดกาวแก เหมือนแบบกาวแป้งเปียกอะนี่เป็นรูปตอนที่เขาติดกาวนะทุกคน แล้วเขาใช้แบบเหมือนแผ่นพลาสติกที่ปาดหน้าเค้กอะปาดกาวแก นึกว่าแป้งเปียก พนักงานก็มาเตือน ซี อี โอ เรื่องความปลอดภัยเว้ย แทนที่จะได้รับคำชมเชยหรือได้รับเงินเดือนเพิ่ม ซี อี โอ ไล่พนักงานคนนั้นออกเลยจ้ะ แถมจะฟ้องด้วยนะเธอ ซี อี โอ ยังรีบขายตั๋วให้กับไฮโซขึ้นยานกระป๋องของตัวเองลงสู่ผิวน้ำ เดินทางจากผิวน้ำไปสู่เรือไททานิกใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะ นี่คือบรรยากาศภายในยานนะแกแคบมากนั่งเบียดกันแล้วยืนไม่ได้ ข้างในมืดมากนะจะมีแค่หน้าต่างบานเล็กบานเดียวขนาดเท่าฝาเครื่องซักผ้า เล็กแค่นี้เธอแบ่งกันดู ที่พีคคือจอยเกมบังคับยานนี้แกหาซื้อได้ตาม Shopee อะ Shopee บ้านเราก็มีนะแกเข้าไปดูได้เลยพันกว่าบาทหน้าตาแบบนี้เลย แค่นี้ฉันก็หายใจไม่ออกแล้วนะ เวลาผ่านไป หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ในขณะที่ผู้โดยสารกำลังเพลิดเพลินไปกับใต้ท้องทะเลลึกเรือไททันก็เริ่มส่งสัญญาณผิดปกติ บทสนทนาสุดท้ายความยาว ยี่สิบ นาทีที่หลุดมา ความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้น
มีสัญญาณเตือนจากระบบรักษาความปลอดภัย
รับทราบ จะขึ้นสู่ผิวน้ำไหม
ความเร็วดูไม่เปลี่ยนเลย เราดำดิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ เข้าสู่ระบบฉุกเฉิน เราจะปล่อยตู้ถ่วงน้ำหนักเพื่อให้ยานลอยขึ้น รอก่อน
เห็นด้วย ปล่อยที่ถ่วงน้ำหนักเลย
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เตรียมทิ้งเกราะ
คอยอัปเดตด้วย จุดนี้ยานไททันรู้ตัวว่าไม่รอดแน่ๆ และพยายามขึ้นสู่ผิวน้ำแต่แกความลึกของยานไททันตอนนี้นะ ถ้าเราบินโดรนจากความสูงแกนี่คือรถนะ นี่คือบินโดรนสูงขึ้นมา ลึกขนาดนี้แกใครจะลงไปช่วย
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
กรอบหลุดแล้ว เราต้องพยายามหลายรอบมาก แต่เริ่มลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำแล้ว
อะไรนะ พยายามหลายรอบ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ความลึก อัปเดตด้วย ไม่รู้สาเหตุ
พยายามวินิจฉัยเบื้องต้นอยู่ กำลังขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ช้ามาก
ยานไททันใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่เนื่องจากระบบฉุกเฉินไม่ได้ทำไว้เผื่อใช้ แกรู้ป่ะ ระยะเวลา สิบห้า นาทีนะ เคลื่อนที่ได้ระยะเท่านี้ไม่จกตาเธอ ช้ามาก
เสียงเริ่มเบาลงแล้ว ระบบแจ้งเตือนแดงเถือกเลย
รับทราบขึ้นด้วยความเร็วเท่าไหร่ หน้าจอขึ้นอะไรบ้าง ความลึกเท่าไหร่แล้ว อัปเดตเมื่อทำได้
พละกำลังของยานไททันทั้งหมดได้ถูกใช้ไปกับการยกตัวเองขึ้นสู่ผิวน้ำ ไฟในห้องโดยสารดับสนิท เสียงสัญญาณเตือนที่ดังตลอดเวลาหน้าจอมอนิเตอร์แดงเถือก เสียงของยานที่กำลังจะพังเป็นจังหวะจังหวะ และบทสนทนาตลอด ยี่สิบ นาทีที่ ซี อี โอ ติดต่อกับยานแม่ ทุกคนมีลมหายใจและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยานนะแก คว่ำหัวลงมาเป็นแนวตั้งเว้ย แล้วก็ทิ้งดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลอย่างรวดเร็ว แกผู้โดยสารทุกคนรู้ตัวและไหลลงมากองทับกันอยู่ที่ด้านล่างเว้ย และยานดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลลึกเป็นเวลาหนึ่งนาทีเต็ม
เรากำลังคุยกับวิศวกร รอก่อนนะ ความลึกเท่าไหร่แล้ว แรงขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นตัวแดงที่ A ฉันเปลี่ยนเป็น B เสียงดังมาก
แกเมื่อกี้เป็นภาพช้านะ ถามว่าเจ็บไหม ไม่ทันเจ็บเว้ย รู้เรื่องไหม ไม่ทันรู้เรื่อง แกนี่เป็นระยะเวลาที่สมองเราจะรับรู้ได้ถึงความเจ็บนะ หน่วยเป็นเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยววิเลยนะ ส่วนตาแกจะรับรู้การมองเห็น แค่นี้ส่วนยานดำน้ำไททันเมื่อยุบตัวเธอ ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งขีดแปลว่าทั้งห้าคนก็คือไม่ทันเจ็บแล้วก็ไม่ทันรู้เรื่องเลยแกตอนตุย แต่ก่อนตุยฉันเชื่อว่ารู้เรื่องแน่นอนมัน ยี่สิบ นาทีอันยาวนานและหนึ่งนาทีดิ่งลงที่นานมากแล้วเรื่องมันแปลกมากๆเว้ยแกจำได้ป่าวว่าพวกเราอะสี่ห้าวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนตามหาไททันและลูกเรือทั้งหมดที่แจ้งว่ายังมีชีวิตอยู่เรายังคุยกันเรื่องออกซิเจนบ้าบอกันนะแต่จากบทสนทนาระหว่างยานแม่กับยานไททันอะก็คือยานแม่รู้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งนาทีสุดท้ายก่อนที่จะขาดการติดต่อไป และคาดว่าน่าจะได้ยินเสียงระเบิดด้วย แปลว่ายานแม่รู้อยู่แล้วไหมว่าห้าคนนั้นน่ะตุยไปแล้ว ชาวเน็ตก็ถกเถียงกันใหญ่เลยเว้ยว่าทางรัฐอะร่วมมือกับสื่อหรือเปล่า จัดฉากสร้างละครทำเป็นตามหาแบบนี้ ซึ่งการตามหาครั้งนี้หมดเงินหมดงบประมาณของอเมริกาและประเทศเพื่อนบ้านไปหลายร้อยล้านบาท แล้วเขาจะทำไปทำไมโอ้ทำไปทำไมวะ อะคิดไม่ออกช่างมันเถอะ เรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่างานไม่ใช่ทุกอย่างทำไปงั้นๆแหละทำไปเดี๋ยวเกิดรวยขึ้นมาแล้วอยากไปเที่ยวเรือไททานิก แย่เลย